พระบรมวงศ์ทรงเป็นประธานในพิธีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 11 นาฬิกาพันเอกหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนเสด็จไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในพิธีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรับพระราชทานภัตตาหารเพลซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสและวัดบวรนิเวศวิหารรวม 8 รูป เวลา 17 นาฬิกาหม่อมเจ้านพดลเฉลิมศรียุคลเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง พระพิธีธรรมคือสมณศักดิ์ประเภทหนึ่งซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงเป็นส่วนมากจะสวดพระพุทธมนต์ในการบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆเนื้อหาของพระอภิธรรมที่พระพิธีธรรมนำมาสวดเป็นคำสอนที่กล่าวถึงสัจธรรมความเป็นจริงให้ตระหนักถึงการเกิดและดับแห่งชีวิตเพื่อคลายความยึดมั่นถือมั่น องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเป็นวันแรก วันนี้เวลา 9:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐาอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสามพร้าวจังหวัดอุดรธานีในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดและมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครประจำปีการศึกษา 2566 ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก รวม 2,361 คน สภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ สภามหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปศึกษาและสภามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพละศึกษาแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วยพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบทรงสนับสนุนผ้าไทยให้กลับมาเป็นที่นิยมอาทิโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกโครงการดอนกอยโมเดลโครงการเทศกาลไหมไทยโครงการนาวาโมเดลโครงการบาติกโมเดลสู่ตลาดสากลและโครงการพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผลิตภัณฑ์ยังโอท็อปสู่สากล นำมาซึ่งการสร้างงานสร้างรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนอย่างยั่งยืน อีกทั้งพระปรีชาสามารถด้านกีฬาทรงเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาแบดมินตันและกีฬาขี่ม้า มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีดำเนินโครงการพัฒนาท้องถิ่นและยกระดับการศึกษาตามหลักคิดเข้าใจเข้าถึงและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับหนึ่งด้านการศึกษาที่มีคุณภาพจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ38 แห่ง ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเป็นมหาวิทยาลัยด้านการพัฒนาท้องถิ่นและการศึกษา ผู้แทนพระองค์เปิดงาน 70s YWCA Diplomatic Charity Bazaar 2025 วันนี้เวลา 9:37 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้หม่อมหลวงทรงลักษณ์สวัสดิวัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงาน 70s YWCA Diplomatic Charity Bazaar 2025 ณ ศูนย์การค้า Central World ซึ่งสมาคม YWCA กรุงเทพร่วมกับคณะภริยาทูตานุทูตประจำประเทศไทยและบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนจัดขึ้นเป็นปีที่ 70 เพื่อนำรายได้จากการจัดงานมอบให้แก่องค์กรและช่วยเหลือสังคมในพันธกิจโครงการต่างๆอาทิมูลนิธิชัยพัฒนามูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโครงการสุขภาพชุมชนผู้ยากไร้และเด็กด้อยโอกาสโครงการทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียนการสอนโครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตการศึกษาพัฒนาอาชีพและภาวะโลกร้อน โครงการพัฒนาปรับปรุงอาคารเรียนอาคารอเนกประสงค์และสร้างสนามเด็กเล่นโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในประเทศไทยและโครงการช่วยเหลือกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ซึ่งสถานเอกอัครราชทูต 43 ประเทศร่วมออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชั้นนำกว่า 200 บูธอาทิผลิตภัณฑ์จากน้ำมันนาแก้นของโมร็อกโกครัวซองจากฝรั่งเศสชาเขียวมัทฉะจากญี่ปุ่นข้าวมันไก่สิงคโปร์งานจะมีจนถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดราชบุรี วันนี้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรมจังหวัดราชบุรีที่วิทยาลัยเทคนิคโพธาราม ในการนี้องคมนตรีเยี่ยมชมกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนและการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาของโรงเรียนบ้านโป่งกระทิงบนและวิทยาลัยเทคนิคโพธารามโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรมประกอบด้วยโรงเรียนบ้านบึงสันติมโนประชาสรรค์และโรงเรียนรัฐราชอุปถัมภ์ยึดตาม3เสาหลัก5กลยุทธ์เช่นพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครูพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมพัฒนาทักษะชีวิตทักษะอาชีพการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพและการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดภัย จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานโครงการกองทุนการศึกษาประจำปี 2568 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานต่อยอดตามแนวทางพระบรมราโชบายที่พระราชทานไว้ โดยให้ปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นในทุกมิติเพื่อสร้างพื้นฐานเยาวชนให้เป็นคนดีมีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้องเป็นพลเมืองที่ดีมีสัมมาชีพ วิทยาลัยเทคนิคโพธารามเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาเมื่อปี 2555 มีนักเรียนได้รับทุนพระราชทานแล้ว 5 คน ในปีการศึกษา 2568 นี้ได้รับทุนพระราชทาน 1 คน คณะบุคคลถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลและประชาชนทุกหมู่เหล่าพร้อมใจไปถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมลงนามแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างต่อเนื่องอาทิผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและคณะครูและนักเรียนโรงเรียนจิตรลดาผู้บริหารและอาจารย์คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลผู้บริหารบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด นายกสมาคมสตรีอาสาสมัครแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ในนามคณะผู้บริหารบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลและอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นอกจากนี้สำนักพระราชวังยังจัดสถานที่ลงนามแสดงความอาลัยภายในเต็นท์สนามหญ้าด้านข้างศาลาสหทัยสมาคมและฉายสารคดีพระราชกรณียกิจสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้ประชาชนได้ชมระหว่างพักคอยด้วย สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
ธนาคารออมสินจัดงาน GSB